คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาต่อกันที่แนวทางรวมหวยลาวนะคะเพื่อนลาวทีวีไปจนถึงลาวกาชาดนะคะงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายนเนาะสูตรวัดดวงแล้วก็เลขชุดสามตัวบนเน้นๆนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมแนวทางร่วมกันนะคะเพื่อนๆมาดู ผลกันก่อนเนาะสูตรวัดดวงนะคะต้องให้เด่นที่เลขหนึ่งและเลขแปดนะคะวิ่งหนึ่งรูดแปดเพื่อนๆคะลาวทีวี ห้าสองหกไม่เข้านะคะ สี่แปดเข้าเป็นตัวกลับนะคะตัวที่ต้องเน้นเนาะท่านไหนที่รูดแปดก็เข้านะคะ มาดูที่ลาว เอช ดี ค่ะเพื่อนๆศูนย์หนึ่งนะคะเข้า ตัวกลับนะคะตัวที่ต้องเน้นให้เหมือนกันเนาะ เก้าห้านะคะเพื่อนไม่เข้านะคะศูนย์ห้าเข้าเป็นตัวกลับเนาะ แล้วก็เก้าหนึ่งนะคะเพื่อนท่านไหนที่วิ่งเลขหนึ่งก็เข้าเก้าหนึ่งนะคะ มาดูลาวจำปาสักค่ะเพื่อนๆสามสามเจ็ดนะคะไม่เข้าเนาะ เจ็ดสามก็ไม่เข้านะคะมาดูลาวสามัคคีค่ะ หกสามหนึ่งนะคะเข้าเป็นตัวกลับเนาะ แล้วก็สี่หกนะคะเพื่อนๆสี่หกไม่เข้านะคะ มาดูลาว วี ไอ พี ค่ะ แปดสี่นะคะเข้าตรงๆเลยเนาะตัวที่ต้องเน้นนะคะเพื่อนๆเข้าตรงๆแล้วก็แปดหกนะคะท่านไหนที่รูดเลขแปดก็เข้าแปดหกเนาะ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ค่ะเพื่อนๆหนึ่งสี่ก็เข้าตรงๆนะคะ แปดห้าท่านไหนที่รูดแปดก็เข้าแปดห้านะคะแล้วก็ ตรงนี้นะคะห้าแปดเข้าเป็นตัวกลับเนาะลาวกาชาดค่ะเพื่อนๆศูนย์สามนะคะไม่เข้าเนาะ แล้วก็เจ็ดหนึ่งค่ะเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลขหนึ่งเนาะก็จะเข้าเจ็ดหนึ่งนะคะ สูตรวัดดวงถือว่าโอเคมากเลยนะคะเพื่อนๆมาดูกันต่อที่เลขชุดสามตัวนะคะ เราหลุดนะคะเพื่อนๆสามตัวหลุดเนาะ ไม่เข้านะคะเพื่อน ต้องดูก่อนนะคะ สามตัวหลุดค่ะ ต้องต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่ตามนะคะรวมทุกลาวนะคะ หลุดค่ะสามตัวเรามาดูของวันที่ยี่สิบสามนะคะ สูตรวัดดวงเนาะ รวมหวยลาวนะคะ เลขเด่นนะคะจะเป็นเลขสองและเลขเก้าเนาะเลขสองกับเลขเก้านะคะ มีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด สองแปดนะคะ เลขเก้ามีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ดนะคะ ตัวกันนะคะเพื่อนๆ ตัวกันเป็นเลขหกนะคะ มีหกศูนย์ หกสอง หกสี่นะคะ หกเจ็ด แล้วก็หกแปดเนาะ สายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลขสองรูดเลขเก้านะคะต้อมจะเน้นสูตรวัดดวงให้เพื่อนๆหกชุดนะคะ สองศูนย์ศูนย์สอง สองสี่สี่สองนะคะสองแปดแปดสองเนาะ เก้าสองสองเก้านะคะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าและตัวสุดท้ายเนาะหกสี่สี่หกนะคะหกชุดนะคะท่านไหนชอบก็ซื้อตามได้เลยเนาะสำหรับเลขชุดสามตัวบนนะคะต้องเจาะให้เพื่อนๆเก้าชุดเหมือนเดิมนะคะ ไปดูตัวแรกกันเลยค่ะ ศูนย์แปดห้านะคะ ศูนย์เก้าเจ็ดเนาะ สามแปดหนึ่ง สี่เก้าเจ็ดนะคะ ห้าแปดสามนะคะ เจ็ดสามสี่ เจ็ดแปดหนึ่งนะคะ แปดเจ็ดสามเนาะและตัวสุดท้ายนะคะเก้าหก แปดนะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ท่านไหนที่ชอบสูตรเลขกำลังวันนะคะก็นำเลขกำลังวันไปเล่นส่วนท่านไหนที่ชอบวัดดวงนะคะก็เลือกสูตรวัดดวงนะคะวิ่งกับรูดสูตรวัดดวงนะคะต้อมไม่แนะนำให้เล่นทั้งสองสูตรเนาะต้อมแยกสูตรให้เลือกสูตรใดสูตรหนึ่งที่เพื่อนๆชอบนะคะแล้วก็เลขชุดสามตัวก็อย่าลืมกลับด้วยเนาะต้อมขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย